ต่อไปนะคะ กรณีที่ ตัวหาร ของ fs แยกตัวประกอบได้ นะคะ ไม่มีกรณีที่เท่าไหร่ค่ะ กรณีที่ตัวหารของ fs แยกตัวประกอบได้เมื่อกี้นี้คือแยกตัวประกอบไม่ได้ นะคะวิธีการก็พยายามจัดรูปของมันให้อยู่ในรูปของการเลื่อน exponential แต่ถ้ามันแยกตัวประกอบได้นะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น ตัวประกอบ ที่เป็น จำนวนจริงไม่ซ้ำ วิธีการของเราก็คือเราจะแยกเศษส่วนย่อยอะค่ะสมมุติว่าเรามี fs เท่ากับ ps หารด้วย qs นะคะ ซึ่ง qs ของเราเนี่ยแยกตัวประกอบได้เป็น ไปเรื่อยๆจนถึง s ลบ rn โดยที่ r1 r2 ไปเรื่อยๆถึง rn เป็นจำนวน จริง ที่ไม่ซ้ำ วิธีการที่เราจะทำได้ก็คือใช้แยกเศษส่วนย่อย ถูกไหมคะถ้าเราแยกเศษส่วนย่อยได้เราบอกว่าเราจะได้อย่างนี้ บวกไปเรื่อยๆจนถึง ans ลบ rn ถ้าเราแยกได้อย่างนี้เราหา inverse Laplace เลยได้ไหม ถ้าเราแยกตัวประกอบถ้าเราแยกเศษส่วนย่อยได้ เป็นแต่ละเทอมจากก้อนนี้ค่ะ แยกออกมาเป็นรูปแบบนี้ถามว่า เราทำ inverse Laplace ได้ไหมโดยที่ a1 a2 a3 ก็คือ ค่าคงที่ใดๆถูกไหมพอเราแยกเศษส่วนย่อยมา a1 a2 a3 ที่ได้เนี่ยคือค่าคงที่ใดๆถูกปะ ฉะนั้นพอมันเป็นค่าคงที่ใดๆเป็นไง เราทำ inverse Laplace ได้ไหมได้จะอยู่ในรูป exponential ทั้งหมดเลย ใช่ นะคะ เมื่อ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆถึง an เท่ากับค่าคงที่ใดๆโดยที่ การหาค่า a นะคะจริงๆเคยสอนไปแล้ว ai มีค่าเท่ากับลิมิต s เข้าสู่ ri p s คูณ s ลบ ri ใช่ไหมหารด้วย s ลบ r1 s ลบ r2 ไปเรื่อยๆถึง s ลบ rn ใช่ไหมคะ โดยที่ i เท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ถึง n ก็คือ r ตัวที่ 1 r ตัวที่ 2 r ตัวที่ 3 r ตัวที่ 4 r ตัวที่ 5 ไปเรื่อยๆ จนถึง r ตัวที่ n คุณก็จะหาค่า a ได้ n ค่า ถูกไหม ถ้าจะหา a 1คุณก็แทน i ด้วย 1 นะคะ a 1ก็จะเท่ากับลิมิต s เข้าสู่ r 1ของค่า s ลบ r 1 ps หารด้วยตัวหาร ใช่ไหมคะ ถ้าจากตรงนี้เนาะเราถ้าได้รูปแบบนี้ปุ๊บ เราสามารถหา inverse Laplace ได้ง่ายดายเลย ใช่ไหมคะดูตัวอย่าง อันนี้แยกตัวประกอบให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องแยกเองนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะหาผลการแปลงลาปลาซได้ยังไง นะคะ inverse Laplace ของ fs เท่ากับ ft เท่ากับ inverse Laplace ของ 7s กำลังสอง บวก 10s ลบ1หารด้วย s ลบ1คูณ s บวก1คูณกับ s บวก3นะคะเราก็จะใช้วิธีการแยกเศษส่วนย่อยนะคะแยกเศษส่วนย่อยเราก็จะได้ว่า ft ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ inverse Laplace ของ a1 หารด้วย s ลบ1บวก a2 หารด้วย s บวก1แล้วก็บวก a3 หารด้วย s บวก3หน้าที่เราก็คือต้องหา a1 a2 a3 ให้ได้ใช่ไหมคะหา a1 a2 a3 ให้ได้ a1 มีค่าเท่ากับลิมิต s เข้าสู่เท่าไหร่คะ a1 1นะคะข้างบนก็ต้องคูณด้วย s ลบ1จากนั้นก็คูณด้วย 7s กำลังสองบวก 10s ลบ1หารด้วย s ลบ1 s บวก1แล้วก็ s บวก3ใช่ไหมคะ s ลบ1 s ลบ1ตัดกัน แทน s เท่ากับ1ลงไป7บวก10ลบ1 16 1บวก1ได้2 3บวก1ได้4ฉะนั้น a1 เท่ากับ 2หา a 2ลิมิต s เข้าสู่เท่าไหร่คะ a 2ลบ1ข้างบนก็เขียน s บวก1ใช่ไหมตรงนี้มีใครยังไม่คล่องอีกเนี่ยสอนมาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนวันนี้ ก็ยังต้องสอนอยู่ใช่ไหม แทน s เท่ากับลบ1ไป7ลบ10ลบ1ลบ4ใช่ไหม ลบ1ลบ1เป็นลบ2ลบ1บวก3เป็น2ฉะนั้นได้1 a 3ลิมิต s เข้าสู่เท่าไหร่คะ a 3ลบ3 s บวก3 7s กำลัง2บวก 10s ลบ1อ่าน s ลบ1 s บวก1แล้วก็ s บวก3 s บวก3ตัด s บวก3นะคะ
9
9 7 63
3 30
ลบ30ลบ1
3 4 2
ได้เท่าไหร่
12 2 6 4 6 4
32
6 4 2 4 4 2 8 ได้2 4
4เท่าไหร่4 8 3 2 2 4 8ได้บวก4
7
ฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ft มีค่าเท่ากับ inverse Laplace ของใส่ค่า a 1ลงไปนะคะ2หารด้วย s ลบ1 a 2บวก1หารด้วย s บวก1แล้วก็ a 3บวก4เนาะ4หารด้วย s บวก3พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บคุณก็ใส่คุณสมบัติ inverse Laplace ได้เลยคือการกระจายใช่ไหมคะ2 inverse Laplace ของ1หารด้วย s ลบ1บวก inverse Laplace ของ1หารด้วย s บวก1บวกกับ4คูณกับ inverse Laplace ของ1หารด้วย s บวก3ก้อนแรกได้อะไรคะ
นี้เรา
e กำลัง t ไม่ใช่1
ทีหลังที ทีหลังหนึ่งที ทีหลังลบหนึ่งที บวกสี่
โอเคสรุปว่าเหมือนกัน อันนี้ก็คือกรณีที่ร่างไม่ซ้ำนะคะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ที่เหลือไปอ่านเอง เข้าใจไหมคะคนที่มาทีหลังเข้าใจไหม ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยๆดูตาม อ่ะ ตัวนี้แยกตัวประกอบได้ไหม
263
ถ้าแยกตัวประกอบได้ใช้วิธีนี้นะแต่ถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ย คุณค่อยไปใช้การแยกเทอมแต่ตรงนี้มันจะยากหน่อยเพราะมันมี s คูณมาอีกตัวหนึ่งถ้ามันมีตัวนี้ตัวเดียวอย่างเงี้ยโอเค
ถามว่าจะไหน ที่ผมถามว่า เขาจะแยกทำแล้วอะไร
เห็นไหมพอเข้ามาตรงนี้เริ่มสนุกใช่ไหมเพราะว่าตัวเลขมันเริ่มแบบนะ มันเริ่มท้าทายเรา ข้อสอบจะท้าทายกว่านี้อีก คุณทำแบบ คุณไม่อยากมองหน้าใครเลยคืออยากจะทำให้มันจบๆไป
ร้องไห้อะ
ไม่ใช่ตลกนะ S อะไร แยกได้อะไรนะ
บวกสามบวกสามลบสอง
S บวก3กับ S ลบ2 อ่ะฉะนั้นแยกเศษส่วนย่อยได้เนาะ ก็ได้3เทอมอีกเนาะได้ a 1หารด้วย s บวก a 2หารด้วย s บวก3บวก a 3หารด้วย s ลบ2หา a 1ก่อน a 1ลิมิต s เข้าสู่อะไรคะ0ค่ะ S ตัด S เอาแทน0ไปข้างบนได้5ข้างล่างได้ เท่าไหร่3คูณลบ2ได้ ฉันไม่กลัวอะไรหรอก3คูณลบ2แล้วได้ลบ5เนี่ย นะเยอะมากมายก่ายกองไม่รู้ทำได้ยังไงจริงๆ พูดไปแล้วมันก็ตลกอะนะแต่พอตอนทำแล้วมันตลกไม่ออกเลย ประจำเลยนะไม่ใช่อะไรดูดีๆนะ คุณคูณเลข4คูณ2 4บวก2 4บวก2ได้8 4คูณ2ก็ได้8สรุปชีวิตนี้ฉันจะไม่เขียนเลข6ใช่ไหมa 2ลิมิต s เข้าสู่เท่าไหร่คะ ลบ3ฉะนั้นข้างบนก็ต้องมี s บวก3ใช่ไหมคะ ตัด3คูณลบ3ได้3คูณลบ3ได้ลบ9ลบ9บวก5ได้ลบ4นะคะข้างล่างเป็นลบ3กับลบเท่าไหร่เนี่ยลบ3กับลบ3กับลบ2ได้ลบ5นะไม่ลบ6นะ ก็กลายเป็นลบ4ส่วน15 ต่อไปหา a3 a3 ลิมิต s เข้าสู่อะไรคะ บวก2ใช่ไหมเข้าสู่2 s บวก2 3s บวก5หารด้วย s คูณ s บวก3คูณกับ s ขอโทษค่ะลบ2ข้างบนลบ2ตัดกัน แทน s ลบ2ไป3 2 6บวก5เป็น11อันนี้2คูณกับอะไรเนี่ย5นะคะก็ได้เป็น11ส่วน10จากนั้นก็เอาเข้าไปเขียนเพราะเราหาค่าคงที่ต่างๆได้แล้วนะคะก็จะได้เป็น ft มีค่าเท่ากับ inverse Laplace ของ a1 คือลบ5ส่วน6คูณกับ s a2 คือลบ4ส่วน15คูณด้วย s บวก3แล้วก็ a3 คือ11ส่วน10 s ลบ2จากนั้นก็ใช้คุณสมบัติ inverse Laplace เนาะดึงค่าคงที่ออกมาซะจะได้ไม่งง แล้วก็ใช้การกระจาย คุณสมบัติการแจกแจงนะคะ1หารด้วย s บวก3ใช่ไหมคะ บวกกับ11ส่วน10 inverse Laplace ของ1หารด้วย s ลบ2อ้าวก็แรกได้อะไรคะ inverse Laplace ของเศษ1ส่วน s 1ก็เหลือเป็นลบ5ส่วน6 inverse Laplace ของเศษ1ส่วน s บวก3นะคะแล้วก็ inverse Laplace ของเศษ1ส่วน s ลบ2ก็ตอบ เอามีใครสงสัยไหมคะ?